ด้วย
หนูพลิกช่วยย่าดิพลิกช่วยย่าดิ
ได้
ไม่ได้ให้จับมีด
ต้นน้ำ Channel
สวัสดีครับน้องต้นน้ำมาพบกับน้องต้นน้ำอีกแล้วนะคะในช่องต้นน้ำ Channel วันนี้อยู่ไหนครับ
Channel อยู่ที่บ้านย่า
อยู่ที่บ้านย่าอีกแล้ววันนี้น้องจะมาสำรวจสำรวจบ้านย่าอีกแล้ว ใช่ไหมครับชอบเหลือเกินมาบ้านย่า
มีอุปกรณ์ใหม่
อุปกรณ์ไหมมีอุปกรณ์ทุกครั้งเลยนะเธอไหนเต้นโชว์ซิหนึ่งกลุ่ม ก่อนที่จะถ่ายวิดีโอนี้เธอยังเต้นน้องแดงน้องแดงอยู่เลยนะ เออ เมื่อกี้เต้นยังไง
ไม่
เออเต้นยังไงไหน <laughs> โอเคไปไปสำรวจบ้านย่าหนูจะสำรวจอะไรบ้างครับลูก
มีอุปกรณ์เดิมด้วย
อุปกรณ์เดิมด้วย บ้านย่าก็จะรกๆหน่อย
ตัวตัวนั้นน่ะ
ตัวอะไรครับ
ตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทองใช่บ้านย่าตัวเงินตัวทองคือเยอะมากครั้งนี้จะมีไหมจะเจอไหมไปดูดิ จะเจอไหม มีไหมโว้บ มีบ้านย่าเขาก็จะเป็นสวนเนาะ อะไร ไอ้ มันจะมีเหรอตัวเงินตัวทองอะ
หนู
ตอนที่ไม่ถ่ายนี่เจอเจอบ่อยมากเลยนะพอตอนถ่ายปุ๊บตัวเงินตัวทองหาย อุ้ยดูดิ มันก็สมควรจะมีตัวเงินตัวทองหรอกเนาะมันเป็นป่าเนาะ มีป่าเยอะเลยอะสำรวจบ้านย่า เฮ้ยเจอน้องต้นน้ำ <laughs>
และมีสิ่งเหม็นมาก
นี่ย่าเพิ่งนี่ต้นขนุนมีต้นขนุนใหญ่มาก เราจะบอกว่าขนุนต้นนี้ดกมากนะคะ ดกมากนะซึ่งย่าเขาก็เพิ่งเด็ดขนุนมาไหนนะแน่ อุ้ยใหญ่มาก ใหญ่มากใช่ไหมต้นน้ำ
ใช่
ใหญ่มาก
อุ้ยตะลาม
นั่น ยืด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเสื้อผ้านี่เดี๋ยวโดนเสื้อผ้านี่ให้ซักเองนะมันไม่ออกนะ เออ
รองเท้าแย่
เดี๋ยวต้นน้ำจะกินขนุนไหม จะกินขนุนไหมเดี๋ยวรออันนี้มันเพิ่ง มันเพิ่งออกมาทุกคน
เย้
เฮ้ยต้องต้นน้ำ
อุปกรณ์ใหม่
ต้นน้ำยกได้ไหม
อุปกรณ์ใหม่ของเรา
ยกได้เดี๋ยวแม่ หูต้นใหญ่ไอ้ลูกใหญ่มากเดี๋ยวแม่ขยับให้ดูว่าใหญ่แค่ไหน อุ้ยดูนะขนุนคือใหญ่มากใหญ่เกือบจะเท่าต้นน้ำแล้วมั้งเนี่ย โอ้แต่ยางมันเยอะมากนะทุกคนจับมากไม่ได้นะถ้ายางโดนเสื้อนี่คือซักไม่ออกเนาะต้นน้ำเนาะโอเคเราไปดีกว่า รู้สึกว่า
ล้างมือ
โอ๊ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะคุณชายสะอาด
ลองโดนน้ำมันจะเป็นไง
ไม่ออก
ออกนะ
เดี๋ยวเรารอ เดี๋ยวเรารอนะทุกคนเดี๋ยวเรารอน่ะน่ะน่ะ เล่นเดี๋ยวเรารอให้คุณย่า
แล้วอุปกรณ์หนูอะครับ
อ่าเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเรารอให้คุณย่าผ่าขนุนเนาะ
Three days later.
นี่มาแล้วนะคะวันนั้นที่เรา เจอขนุนของคุณย่านะวันนี้ก็คือคุณย่าบ่มไว้ บ่มไว้ประมาณสามวันเรียบร้อยแล้วพร้อมจะผ่าแล้ว
แล้ววันนี้มีคนด้วย
พร้อมจะผ่าแล้วนะลูกใหญ่มากเลย
ใช่ แล้ววันนี้เนี่ยมันสุกแล้วด้วยวันนี้
สุกแล้วใช่ไหมกิน
วันนี้ทำไมมันมีสีดำ
กินหอมเลยใช่ไหมลูก อ่าวันนั้นเก็บมาใหม่ๆเลยยังยางยังมียางอยู่นะยังไม่ค่อยสุกดีนะแต่วันนี้
ใช่ แต่วันนี้สุกแล้ว
หอมไหม อ่าเดี๋ยวดูคุณย่าผ่าอุ้ย
แม่ขอผ่านหน่อย
ไม่ได้
ทำไมมีมีดเล็กอ่ะ
ลูกเบ้อเร่อเลยอย่าไปใกล้นะลูกขยับออกมาก่อน โหดูมันใหญ่มากจนผ่าแทบไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้ยใหญ่กว่าต้นน้ำอ่ะ
หนูอยากผ่าด้วย
หนูหนูพลิกช่วยย่าดิพลิกช่วยย่าดิ
ได้
ไม่ได้ให้จับมีด
แล้วก็หนูอยากหั่น
บอกให้จับช่วยย่าเออเนี่ยจับช่วยย่า
อ้าวขอน้ำมันหน่อย
นี่จะได้ไม่โดนยางนะต้องถูนี่คือเทคนิคในการผ่าขนุน ดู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 โอ้โหย่าเหนื่อยแล้ว ย่าบอกออกเหนื่อยกว่าออกกำลังกายอีก นี่ดูคุณย่า ว้าบ เอออย่าไปใกล้มีดนะ เอามือออกเร็วๆเอามือออกเร็ว ขยับขยับ เดี๋ยวเดี๋ยวได้กินแล้วเดี๋ยวได้กิน
แต่ทำ
เฮ้ยโอ้ใหญ่มากนะครับ โอ้ใหญ่มาก
มีเม็ดด้วย
ก็ไม่ขนุนมันก็ต้องมีอยู่แล้วหรือปะ โอ้ หอมไหมต้นน้ำหอมฉุยไหม
หอมยางกินได้ไหม
อยากกินไม่ได้เห็นไหมย่าเอาน้ำมันทายางออกก่อน
แล้วทำไมมัน
โอ
หนูเอาเม็ดออกก่อน้
เดี๋ยวต้นน้ำเอาไปกินนะครับลูกนะ
ไม่แก่
ทำไมเดี๋ยวป้อน
เรื่องหาไม่
ทำไมอะ
ไม่อยากหนูเคยกินยัง
เคยกินแล้ว
ตอนไหน
แล้วหนูจะกินอะไรหนูไม่กินขนมหนูกินอะไร
หนูเคยกินยัง
เคยกินแล้ว
ตอนไหน
ทุกตอนอะ นี่เสี้ยวเดียวนะเนี่ย หมด
แต่งแม่เป็นเลน
หมดแรงต้นน้ำบอกโอ๊ยไม่ไหวนี่แค่เสี้ยวเดียวนะเสี้ยวเดียวนะ นี่เสี้ยวเดียวเองเท่านั้นโอ้โหดูสิทั้งลูก
แล้วแม่ก็ชอบตีหนูว่าหนูเอาเม็ดออกเออ
เนี่ยก็น้องชอบดื้อใช่ไหมลูกเขาทำกันอยู่ที่แคะเม็ดเล่นอยู่นั่นแหละนี่เสี้ยวเดียวนะเดี๋ยวน้องจะเอา เดี๋ยวหนูจะเอาอันนี้กลับบ้านใช่ไหมลูกเดี๋ยวน้องเอาอันนี้กลับบ้านนะวันนี้ก็ไปแล้วใช่ไหมครับ ไปแล้วใช่ไหมครับต้นน้ำครับอ่าเดี๋ยวน้องจะไปแกะช่วยคุณย่ามาเอ่อช่วยคุณย่าต่อนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายปิดคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ